หมทนายความแม่ลูกสองและอดีตไม่ใช่อดีตนะคะภรรยาของนายตำรวจนะคะที่ถูกทำโรงวินยัยสามีกรกมมือแล้วหนึ่งนะคะตอนนี้ค่ะ <c> ท <oughs> ่านประธานคัเชนขออธิบายสนับสนุนคุณรังจมันโรมนะคะในการเสนอยติด่วนนะคะเรื่องขอให้จภาผู้แทนรัษฎรเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในสานักงานตำรวจแห่งชาติคะ่ะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตอนนี้ภาพลักษ์ตำรวจกําลังเป็นประเด็นที่ประชาชนเนี่ยตั้งคําถามกันอย่างมากค่ะที่ผ่านมาเราเห็นตํารวจมากมายใช้อํานาจเกินขอบเขตและเลยการปฏิบัติหน้าที่นะคะรวมถึงการใช้อํานาจเอื้อประโยชน์ให้แก่พวกพ้องตัวเองค่ะซึ่งกรณีล่าสุดนะคะที่ฉันดูรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะมีาน,นายตำรวจยศใหญ่ท่านนึงให้สัมภาษณ์ไปคะว่า ผมจะไม่เอาคืนแต่มีข้อมูลอยู่มากถ้าเปิดเผยเมื่อ,อไร่ก็ตายกันทั้งสันนักงานตำรวจแห่งชาติถามว่าเราเห็นอะไรสัญญาณอะไรในข้อความนี้คะแปลว่าในสันนักงานตำรวจแห่งชาติของเราเนี่ยมีการทุจริตคอร์รัปชันอยู่จริงใช่หรือเปล่าคะหรือในขณะที่นายตำรวจยศพลตำรวจเอกอ้างว่ามีข้อมูลในมืออยู่มากเนี่ยแต่ยังไม่ทำอะไรละเลยการปฏิบัติหน้าที่ไม่ส่งหลักฐานให้ปปชตรวจสอบนิ่งเฉยต่อความเลวร้าย หรือการผู้กริตที่เกิดขึ้นในสตชสุดท้ายนะคะข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นข้อมูลที่เอาไว้ต่อรองเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่านะคะประเทศเราเสียโอกาสในการกําจัดการคอร์รัปชันนะคะประชาชนสิ้นหวังต่อระบบรับราชการของตํารวจนะคะ ในมุมมองของกระบวนการยุติธรรมตำรวจที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้มีส่วนรู้เห็นกับทุนสีเทาต่างๆการใช้อำนาจตำรวจรับสวยเอื้อประโยชน์สถานบันเทิงมีส่วนรู้เห็นกับการค้ามนุษย์ก็ตามรวมไปถึงการฟอกเงินเนะะี่ยค่ะเป็นการละเว้นนะคะสามารถแจ้งมาตรา157ได้นะคะซึ่งคดีพวกนี้ทำไปอาจจะไปสึงสารอาญาแล้วก็ได้รับการตรวจสอบจากปปชได้นะคะ สุดท้ายการจะดําเนินการอะไรสักอย่างเราก็ต้องไปดูก่อนว่าเป็นเด็กใครนะคะเส้นไหนสายไหนระบบอุปถัมภ์แบบนี้นะคะเราจะคาดหวังให้ความยุติธรรมเติบโตโดยไม่มีการตรวจสอบผ้าที่สกรปรกให้กลายเป็นผ้าขาวโดยไม่ผ่านการซักไม่ได้นะคะ่านเป็นตํารวจนี่ต้องขาแข็งมากๆด้วยนะคะเพราะว่าช่วงแต่งตั้งนี่ต้องวิ่งกันตั้งแต่เช้ามืดคะ่ะท่านนะคะช่วงแต่งตั้งถ้าแต,งต่งตั้งตุลาคมเนี่ยสิงหากันยาไปสอน,นอแทบไม่เจอใครแล้วนะคะ ไปวิ่งกันอยู่นะคะใครถือตัว๋วคนนั้นก็จะบ้านก็ต้องเปิดบ้านบ่อยหน่อยนะคะนาแข้งก็จะเปียกหน่อยหน่อยรองเท้าก็จะโชคนิดนิดนะคะท่านมีคำถามที่สังคมตั้งคำถามในหลายระยะหลายปีที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ข้อร้องเรียนต่างๆ ของประชาชนที่ไม่ได้มีโอกาสได้ทาเสนอบนหน้าสื่อนะคะหรือเรื่องการที่ตํารวจนะคะมีเงินลูกคนรวยขับรถจนคนตายประชาชนทั่วไปเสียชีวิตพยาบาลเสียชีวิตตํารวจชั้นผู้น้อยเสียชีวิตขาเหล่านี้กลับตายฟรีทั้งนั้นนะคะท่านหรือเรื่องการที่ตํารวจการให้ประชาชนไปตามสถานีตํารวจต่างๆนะคะต้องไปหากล้องเองนะคะในพื้นที่สายใหม่ได้รับเรื่องร้องเรียนเยอะเหมือนกันนะคะหรือแบบพื้นที่อื่นๆเช่นเดียวกันนะคะว่าเวลาแบบมีเหตุอะไรขึ้นมาก็ต้องไปหากล้องเอง แต่ถ้าเป็นคดีการเมืองเป็นคดีม็อบเป็นนักกิจกรรมนะคะท่านก็ต้องไม่ต้องทําอะไรแป๊บเดียวหากล้องได้แล้วนะะแปบ๊บเดียวจับได้แล้วนะคะจับไวมากนะคะถ้าเรายังปล่อยนะคะโอกาสแบบนี้ไว้ประเทศจะยิ่งเสียโอกาสประชาชนจะขาดความเชื่อมั่นตํารวจน้ําดีที่เป็นส่วนน้อย <laughs> ของวงการตํารวจที่อยู่ไม่ได้แล้วก็ถูกบีบบังคับให้ลากออกเ <itu> ช่นนะคะ การทำลงวิัยใต่างๆนะคะก็นะคะตำรวจรุ่นใหม่ก็อาจจะต้องเสี่ยงต่อการถูกทำลงวิัยเหมือนกันถ้าทนไม่ได้ก็จะมีผู้ใหญ่บางคนผู้ใหญ่บางคนก็จะบอกว่าทนไม่ได้ก็ลาออกไปนะคะ ล้วก็ที่ฉันเชื่อว่าเงามืดในสํานักงานตรวาแห่งชาติเนี่ยก็ยังคงมีอยู่จริงจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะโรนิน507ตํารวจล่ามมาอยู่กับพี่นะโอนย้ายไปเป็นข้า,าราชการต่างๆนะคะเขามีคาบอกว่ามีทหารนับขวดมีตํารวจนับแบงค์ส่วนที่ฉันนั่งนับวันคอยว่าเมื่อไหร่จะได้รับความยุติธรรมกับนายตำรวจที่ถูกทำโรวงวินัยและไม่ได้รับการเยียวยาแต่อย่างใดทุกวันนี้ประชาชนนะคะตั้งคําถามกันเยอะมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการตํารวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ควรจะเชื่อม มันได้แต่กลับทางทำสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นซะเองเราจะยังทำตัวเมินเฉยต่อเรื่องราวเหล่านี้ให้ตำรวจตตรวจสอบกันเองไม่ได้แล้วนะคะที่ผ่านมาเวลาถูกสื่อประชาชนตั้งคำถามเราถูกตำรวจขู่กลับตลอดนะคะตั้งคำถามกับตำรวจเมื่อไหร่ก็จะถูกตำรวจขู่กลับนะคะยิ่งกว่านั้นในคดีที่ล่าสุดคดีกำนันนกเนี่ยนะคะตำรวจด้วยซ้ำเองที่เป็นคนทำลายหลักฐานและก็ให้การเท็จ ที่สําคัญตํารวจเป็นตํารวจที่ทํางานใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะตารวจไทยนะคะทำตามคําสั่งทําตามผู้ใหญ่สั่งจนไม่กล้าที่จะทํางานในหน้าที่ของตัวเองอย่าลืมนะคะว่ามนุษย์ไม่ได้ดีด้วยตัวเองนะคะทุกอํานาจที่ขาดการตรวจสอบมักจะนําไปสู่สิ่งชั่วร้ายเสมอเช่นที่เราเจอในหน้าข่าวในประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมานะคะเราเห็นความชั่วร้ายจานวนมากอยากให้รัฐบาล ของท่านนายกนะคะใช้โอกาสนี้ในการปฏิรูปตํารวจนะคะให้องค์กรอื่นได้ตรวจสอบการทํางานให้เข้ารูปเข้ารอยนะคะดิฉันเชื่อว่าตํารวจน้ําดียังมีอยู่มากนะคะตํารวจที่ไม่ลู่ตามลมไม่ไหลตามน้ําเชื่อว่าการปฏิรูปตํารวจจริงๆเนี่ยนะคะ จะทาได้นะคะไม่ใช่เป็นการพูดต่อๆกันรัฐบาลไหนก็ปฏิรูปตํารวจปฏิรูปตารวจอย่างเดียวนะคะก็อีกเรื่องที่สําคัญมากๆก่อนจะจบก็คือว่าอยากให้มีการดูแลเรื่องชีวิตและสวัสดิการของครอบครัวตํารวจด้วยนะคะแฝดข้าราชการตารวจหรือว่าพื้นที่สําหรับลูกหลานตํารวจนะคะที่จะได้ใช้พื้นที่ให้ตํารวจคะ่ะได้มีแรงในการทํางานนะคะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพโดยที่ไม่ต้อง เพิ่งพิงการคอร์รัปชันอีกต่อไปนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับประเทศชาติของเราต่อตำรวจน้ำดีที่ยังมีอยู่นะคะและเชื่อมั่นในอาชีพตำรวจและต่อประชาชนค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน